YouTube ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ วันนี้สาระของเจมส์ก็ สาระของเจมส์ EP ที่23มาถึง23แล้ว เราก็เดินทางถึง23ที่จริงอยากให้พยายามถึงมา24ก่อน24แล้วพรุ่งนี้ และอีกคืนหนึ่งก็ทำ ทั้งหมดเลยยาวเรื่อยๆถึง30 40ค่อนข้างยังดี นะครับก็ หากคนไม่ดูเยอะ ผมก็จะทำไปถึง EP 60มั้ง10มันก็ไม่เกิน70นะครับผมก็สวัสดีครับก็ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับก็ ผมมีเรื่องประสบการณ์ ก็คือ ผมนอนฝัน หลายคืนบอกว่า ผมมีนอนฝันหลายคืนบอกว่า บางทีก็มีนอนฝัน อะไรอ่ะ นอนฝันว่า เรานึกว่านอนฝันว่าลง เอา คน แบบบางคนให้นอนที่โรงเรียนก็ ครูก็กลับบ้านปุ๊บ ผมก็นอนฝันอยู่ใช่ไหม ก็ปุ๊บ บอกว่า เล่นอะไรไม่รู้แต่นั้นผมก็ไม่กล้าบอก แล้วอีกคืนหนึ่งผ่านมาก็คือนอนฝันว่า หวยออก งวดวันที่16พฤษภาคมก็คือออก2278ไม่ก็6 6 6 4 5ไม่ก็122ไม่ก็ออก412ไม่ก็ออก712ผมก็ฝัน มาตามนี้แหละ และผมก็ฝันว่า บอกว่า เมื่อฝันบอกว่า บอกว่าอะไรอ่ะ บอกว่า ผมก็ไปฝันว่าไปฝันนอนฝันว่าอยากได้รถเมล์มากเลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้รถเมล์สักคันเลยเนี่ย ผมฝันจริงไม่ได้โกหกเนี่ย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังคืนนี้นะติดตามชม เกิน เวลา22 กา 23 กา เที่ยงคืนไม่ก็เวลานี้แหละ แล้วเขาก็นำฝันว่า ไม่บอกว่าอยากได้รถเมล์อะไรรถเมล์ยี่ห้ออะไรอะ ยี่ห้อเบนซ์ ดูโรใช่ไหม แต่ในความจริงอะรถเบนซ์ดูโรอะ ก็ปลดระวังไปหมดแล้ว ก็นอนฝัน มาซื้อรถอื่นยี่ห้อก็ได้อีซูซุก็ได้รถคิมแดงก็อีซูซุ มิตซูบิชิก็ได้เอามาดับ ผมให้ ไป ไป เปลี่ยนจาก รถใช้น้ำมันก็ไปเป็นรถใช้ ก๊าซใช้แก๊สก็ได้ เนี่ยผมก็ ที่ทำอยู่เนี่ย แล้วก็ซื้อรถ ร่วมเอกชน รถที่ดิบัสมา สาย1สาย41สาย27 27รถของสามัคคีบัส รถคันใหญ่ แล้วก็ผมก็ฝันว่า ก็ไปซื้อรถ ก็เลือกสายสี่แหละ ผมซื้อหมดแล้วก็นำฝันซื้อหมด แล้วก็สายที่ผมบอกว่าก็จะซื้อรถเบนซ์ เก่านี้ ผมก็ไม่รู้จะซื้อหรือเปล่ายังไม่ทราบนี่ก็นอนฝันอยู่ นอนฝันว่า ซื้อนะคันไหนครับซิ่งคันไหนไม่ซิ่งก็ ผมก็นอนฝันเรื่อยๆ นะครับก็ ตื่นเช้ามา ตื่น หน้าเริ่มเล่นโทรศัพท์แล้ว จริงผมต้องล้างหน้าก่อนเพราะว่ามัน แค่นี้สวัสดีครับ <laughs> มันนอนดึก